ชาวเน็ตจับตาไฮโซพกมูฟออนมีรักใหม่แทนที่นางเอก ครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับไฮโซพก ประธานวงศ์พรประภา ลูกชายคนโตของนายพรพินิจพรประภา เจ้าของโรงแรมชื่อดัง หลังจากที่เลิกรากับซุปตาร์ระดับตัวท็อปของประเทศ ไฮโซพกก็โดนจับตาในเรื่องความรักมาตลอด ล่าสุดในติ๊กต็อกมีชาวเน็ตเมาส์กันว่า หรือตอนนี้ไฮโซพกจะมูฟออนมีรักครั้งใหม่แล้วกับคุณหมอชื่อดัง โดยคอมเมนต์ต่างๆได้เผยว่า เขาเป็นญาติกันนะถ้าจำไม่ผิด เช็คนามสกุลยังไม่พบว่าญาติฝ่ายไหน ถ้าญาติจริงคงห่างมากๆ แล้วญาติห่างๆไม่ค่อยสนิทกันนะ วัดจากตัวเอง รอชมรอชม เราหาหลักฐานเพิ่มก่อน ต่อมเผือกสั่น สิบบวกริกเตอร์ ปลถ้าใช่คือเราเจอละ หมอคนนั้นน่ะ อยากรู้ งานนี้ก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือไม่ ต้องรอถามเจ้าตัวเองจะดีกว่าค่ะ